สถานที่ท่องเที่ยวดีๆ หรือร้านอาหารที่มันอร่อยอ่ะ มันอาจจะไม่ต้องไปไกลก็ได้ ยังไงเนี่ยถ้าเรามากับคนที่เรารักอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทริปใกล้หรือไกลเงี้ย แค่นี้เราก็มีความสุข เมื่อยไหมพ่อขับมาแต่เช้า
โอ้สบาย
<laughs> เป็นไง
เรื่องมาเรื่องมาเที่ยวไม่ค่อยเมื่อยหรอก
ทริปนี้เหรอ มันก็จะเป็นทริปสั้นๆ สองวันหนึ่งคืน
เขายายเที่ยงใช่ไหม
สมัยก่อนอะถ้ามวกเหล็กเขาจะคิดถึงนมดีกะหรี่ดังว่าเนื้อ
เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดัง
นมดีกะหรี่ดัง กะหรี่ก็คือ
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่พัฟ คือเวลาที่เรามา มวกเหล็กเนี่ยเราเข้าเขตมวกเหล็กแล้วเนี่ยเราจะ มาแวะทานข้าวที่ร้านนี้ค่ะ ถึงแล้ว ชื่อร้านครัวมุสลิม สวัสดีค่ะพี่แม่สวัสดี
อืม
อ้าวสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะมา
ครับสวัสดีครับสวัสดี
มาถึงนานยังคะ
เลย
ครับ
นั่งนั่งรออยู่ค่ะ
พอมาถึงปั๊บก็ชวนลุงแป๊ะแม่แมวด้วยอะไรด้วยก็มาทานกันแม่แมวนี่เป็นพี่สาว ลุงแป๊ะนี่เป็นพี่เขย
โรตีโรตี
สั่งก่อนพ่อทานอะไรคะ
เอาเลยโรตีมัตตบะสุดยอดสุดยอด
โอ้ไม่ถามพี่เลยนะว่าพี่จะกินอะไร
พี่แมวทานอะไรคะ คะ
มัตตบะเนื้อ
มัตตบะเนื้อสอง
พ่อแปะ โรตี
ผมเอาโรตีครับโรตีโรตีธรรมดา
โรตีโรตี
ครัวอิสลามนี่เป็นร้านที่อร่อยมากที่ถูกปากมากๆไม่ว่าจะเป็นข้าวหมกซุปหางวัว โรตีมัตตบะ
ปกติแม่ไม่กินมัตตบะนะวันแรกครั้งแรกที่ไปเนี่ยก็ลองมัตตบะดูก็มีเนื้อกับไก่เฮ้ยอร่อยว่ะอร่อยเฉยเลยกินกับอาจารย์เออเฮ้ยมันดีอ่ะ ตั้งแต่นั้นก็เลยติด แวะไปก่อนก็ได้ อิ่มอ่ะ
อิ่มมาก
<laughs> อร่อย
เมื่อกี้อะกะว่าจะซื้อข้าวหมูสักหน่อย โอ้ยแต่พอเจอเนื้อสเต๊ะ
สาประคองพุงมา ก็ออกจากร้านแล้วเนี่ยเรายังพอมีเวลา ก็เลยพาลุงแป๊ะก็เออไปเข้าวัดแถวนี้อะไรเงี้ยลุงแป๊ะก็บอกว่านี่ไงวัดพระขาวเนี่ย ที่เวลาเราวิ่งขึ้นโคราชเนี่ยเราจะเห็นท่านอยู่บนเขาองค์ใหญ่ๆก็เลยเออใช่ใช่ใช่อะก็ไป
ให้อุดหนุนหน่อย
นี่ค่ะ
อุดหนุนเกษตรกรหน่อย
เป็นเซียนท้อจ้ะ
อุดหนุนหน่อยตาปะ
เซียนท้อม่อนไข่ละมุดอินเดีย
อุดหนุนหน่อย เซียนท้อ
ไม่ใช่ลูกท้อนะ เพราะลูกท้อเนี่ยคนจะไม่ซื้อ กินแล้วมันจะท้อแท้ <laughs> เขาเรียกว่าเซียนท้อ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเลือก เราไปไหว้พระก่อน
ได้ค่ะ
เดินขึ้นไปไกลไหมครับ
พันสองร้อยห้าสิบขั้นพันสองร้อยห้าสิบขั้นไปกลับ
ใจอย่างนี้ <laughs> แต่ไม่ใช่ไม่สู้นะ แต่ว่าเสียงส่วนใหญ่บอกว่าอย่าไปเลย <laughs> ไหว้องค์จำลองก็พอ อายุขนาดนี้มันยังมีโรคที่เหมือนเหมือนกันหมดนะในวัยเนี้ยของคนที่สูงวัยเนี่ยคือหัวเข่า เพราะฉะนั้นเนี่ย หัวเข่าดีก็อย่าไปเสี่ยงขึ้น หัวเข่าไม่ดีก็อย่าไปดันทุลังขึ้น ถนอมมันเอาไว้เดินทางเรียบ
สมมติถ้าตอนนั้นพ่อชวนเดินขึ้นแม่จะว่าไง
มีเคือง <laughs> มันเป็นเรื่องเดียวที่ไม่ขัดกันเลยตอนนี้ คือเดินขึ้นบันได
เอาแบบที่เดินไหวควรไปทางไหนครับ
องค์จำลองด้านล่างเลยค่ะ องค์จำลองด้านล่าง
อยู่ข้างล่าง องค์จำลองด้านล่าง
พอหลังจากวัดพระขาวแล้วเนี่ย เป้าประสงค์ของเราคือเขายายเที่ยงซึ่งเราไม่เคยไปก็ที่ได้ข่าวมาคือพระอาทิตย์ตกสวยแล้วก็บรรยากาศดีวิวดีอากาศดี
เราไปก็ประมาณบ่ายสองเลยนะ มันยังมีเวลาอยู่ ก็คิดว่าเราไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งซึ่งมีอยู่ที่เขายายเที่ยง ด้วยวัยอย่างเราอ่ะ เราก็ถือว่าเรายังไม่แก่เนาะ <laughs>
อืม
ขี่ buggy กันเนี่ยที่จังก็จำ buggy ก็เลยชวนลุงแป๊ะมาด้วยลุงแป๊ะบอกว่าเอาสิได้เลยปล่อยแก่เลยลุงแป๊ะเที่ยวนี้มากับ พี่แมวสองคนไปกัน
อันเนี้ยที่เรานั่งเนี่ยเขาเรียกรถบักกี้ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งบนเขายายเที่ยง แต่แว่นเนี่ยเขาจะมีให้ ที่เราต้องใส่แมส แล้วก็ใส่แว่นตาเพราะว่าฝุ่น
มาถึงหกสิบเจ็ดเนี่ยนะ ไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมาขี่ buggy อ่ะว่าโคตรดีเลยไปแล้วไปกับใครไปไปกับเมีย
จริงๆมันมันทำให้ลืมวัย แล้วก็ภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเรายังทำได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะ แบบ ใครที่ไม่เคยทำ อะไรที่แบบตัวเองอยากอยากจะลองลองดู มันก็ไม่ได้เสียหาย ก็พอขับไปได้สักพักหนึ่ง ปรากฏว่าถึงจุดแอ่งน้ำ จะมีการเอาโดรนขึ้น รถหยุดขบวนหยุดเอาหันไปอีกทีทีมงานหายไปคันหนึ่ง <laughs> เจ้าประจำ <laughs> ไอ้ทราย
เขาคนนั้นชื่อ บังคับขับรถดีๆนะครับ
เดี๋ยวตามให้
เอาเจ๊ไผ่มาขับรถ
นี่แหละ น่าจะใช่น่าจะใช่ สายผมว่าสาย
เฮ้ยเราเป็นนักเดินป่าเราเป็นลูกเสือเหรอ
เรากำลัง ใช่ปะวะ
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยล้อเมื่อกี้เลย
อ้าว สมาชิกหลงตายแล้ว
ปล่อยมัน
ปล่อยมัน ให้เสือกินไปเลย
ให้เสือกินไปเลย
คนไหนนะชื่อทรายหรือเปล่า
ใช่ชื่อทรายเนี่ย
ที่วอตกน้ำหรือเปล่า
ใช่ที่บ่อตกน้ำ
คนเดียวกันหรือเปล่า
มันมีเหตุการณ์ทุกแมตช์เลยอ่ะ
ทาง ขับตามคนมีอายุไม่ทันนะครับ
ข้างหน้าก็หกสิบกว่าข้างหลังก็เจ็ดสิบกว่าไม่ได้ขับเร็วเลย <laughs> มันตามไม่ทัน
นะครับ
ผู้ประสบภัยครับ
ไปครับ ดูนะครับ หลงกันเนื่องจากเอาดุมลงนะครับ
ผู้ประสบภัยครับ
ไม่ใช่หลงทางอย่างเดียวรถมันเพลาหลุดอีกสมควรจะทิ้งไว้ในป่าจริง
คันเขียวอ่ะเออตามตามคนแก่ไม่ทัน แล้วก็เอาโดมลงแล้วก็ก็เลยหลงทางมามาเนี่ยอังไหวจำไอ้ที่คุยโครงเหล็กที่เป็นรูปเครื่องบินได้ใช่ไหม
ตอนแรกเรามาตรงนี้เราจะมาถ่ายตรงนี้ สวยๆตรงนี้แอ่งน้ำตรงนี้ที่สระนี้จะใช้โดรนขึ้นมาบินถ่ายให้มันสวยๆปรากฏว่าไอ้ทีมงานน่ะมันหลง
ถ่ายที่สระนี่แอ่งน้ำ อุปสรรคมี พ่ออย่าบอกทีมงานพ่อบอก
อ๋อมันคนเดียวเลย
ชื่อเอ่ยชื่อคนเลย
คนที่ชื่อทรายอ่ะทรายอ่ะน้องทรายอ่ะ
เป็นไงคะ
สงสารรถสงสารรถ
<laughs> ผมเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดกับพี่แป๊ะกับพี่แมวเพราะว่า
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs>
ประสบการณ์ใหม่ แอทเจ็ดสิบ
เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้วันที่น้ำกลับทานข้าวด้วยกันอีกมื้อหนึ่งนะคะ เราก็จองที่จอดรถบ้านไว้เนี่ยที่ดีโอโซน กลับมาถึงที่พักห้าโมงครึ่ง ก็ถอยรถเข้าไปจอดในจุดที่ จอดรถบ้านได้ ช่วงเวลานั้นอ่ะพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วแหละ ก็ไปนั่งดู นั่งคอยพระอาทิตย์ตก สวยมากต้องบอกว่าสวยมาก แบบ ยังดีนะยังได้เห็นพระอาทิตย์ตกบนเขายายเที่ยงได้ทันก่อนที่จะตาย <laughs> เพราะว่าบอกจริงว่าเฮ้ยเราพลาดไปได้ไงที่เราไม่ได้ขึ้นมาเขายายเที่ยงก่อนหน้านี้แบบมาหลายปีแล้วอะ คิดอะไรอยู่ เออมันสวยนะ แม่คิดอย่างนี้นะ แล้วก็นั่งอยู่กับเออคนที่แบบ ที่เราอยากนั่งด้วยอ่ะเอออาจจะเป็นแบบ คนน้อยหน่อยเพราะว่ามีอยู่คนเดียว <laughs> ที่นั่งข้างๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เออเนาะพอเนาะเราแบบเราก็มาแบบ ได้นั่งดูพระอาทิตย์ตก อีกที่หนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
การที่พ่อกับแม่ได้นั่งดูพระอาทิตย์ตก พร้อมๆกันเนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่า เราเห็นความสวยเนี่ย แล้วเราไปบรรยายให้เขาฟังทีหลังถ้าเขาไม่มาด้วยเนี่ยมันไม่มันไม่ชัดเจนไม่ละเอียดเท่ากับเราได้มามองด้วยกัน มันก็สบายใจตรงที่ว่าเออเราไม่ได้มาเที่ยวกันอีกด้วยกันอีกแล้วนะเราจะไปเที่ยวกันอีกกี่ครั้งเราก็จะ มีความรู้สึกอย่างเงี้ยว่าเราเออรู้สึกสบายใจ
ว่ามันจะยาวนานเท่าไร จะเบื่อเธอไหม จะตอบให้เธอนั้นเข้าใจ
ก็จากซีซั่นแรกที่ที่ จบไป เทปแรกวันนั้นนะจำได้เลยว่าอยู่กันพร้อมหน้ามากเลย รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากจริงอ่ะว่าแบบเฮ้ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะทีแรกเนี่ยบอกจริงว่าเรามองไม่ออกเนาะ เราคิดว่าจะเป็นแบบเหมือนรายการท่องเที่ยว พอเราดูแล้วเราก็เออชอบอ่ะแม่ก็นั่งน้ำตาคลอคลออยู่เหมือนกันว่าแบบเออเนาะมันโอเคมากเลยนะอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบได้เห็นคอมเมนต์มีแต่แบบ ที่ดีๆที่เขาเขียนอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแล้วเขาก็
นำไปใช้
นำไปใช้หรือว่านำเป็นข้อคิดอ่า
ขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยทำได้เก่งมาก
ใช่
ทำได้ดีมาก
จริงๆเราเราพอเราดูเทปแรกเนี่ยเรานึกถึงทีมงานเลย เรานึกถึงเหตุการณ์แบบที่เราไปเจอกันมานึกถึงความเหนื่อย <laughs> นึกถึงคำพูดที่ว่า เกลียดโปรดิวเซอร์ <laughs> ก็เข้าใจว่าเขาอยากได้ภาพที่ดี อะไรเพื่อที่มันออกมาแล้วมันดูดี คือจริงๆแม่ขอย้อนถามโปรดิวเซอร์ก่อนว่า จากที่ดูรายการนี้ แล้วรู้สึกยังไง
จริงๆวดมาที่ Soloist เพราะรายการนี้เลย
อ๋อเหรอ
ตอนที่พี่ว่านชวนแล้วเขาบอกว่ากำลังจะมีโปรเจกต์นี้วดเลยตกลงแบบว่าโอเคถ้างั้นอยากอยู่ด้วยอยากทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่ารายการท่องเที่ยวอ่ะมีเยอะเหมือนกัน แต่อยากทำรายการท่องเที่ยวที่ให้มุมมองใหม่กับคนดู แล้ววดคิดว่าคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะครับจะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งที่ ที่คนอื่นไม่มีก็รู้สึกว่า มันให้จริงๆหมายความว่าเขาไม่ได้ดูแค่สถานที่สวยๆอ่ะแต่เขาได้ทัศนคติบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้น จากพ่อกับแม่ที่ที่สื่อสารออกมาก็คือเกินที่วดคาดหวังไว้ด้วย
มัน เป็นอะไรที่ใหม่กับทรายเยอะมาก ได้ทำงานด้วยตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทรายรู้สึกคล้ายคุณแม่เลยพอเวลาดูแล้ว มันนึกถึงวันที่เราแบบอยู่ตรงนั้นอะแล้วแบบเออเออวันนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
วันที่วอตกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เหตุการณ์หลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพอมาดูมันมันหวนคิดถึงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
มันใหญ่กว่าที่คิดไว้ในโต๊ะประชุมเยอะมาก มันใหญ่แล้วมันดีแล้วมัน emotional มันมันเยอะ
เครู้สึกว่า production หรือทุกอย่างมันดูแบบจริงๆมันไม่ได้ใหญ่มากแต่มัน แต่เรามีกันแค่นี้แต่เหมือนรายการใหญ่ใช่มีเจ็ดคน
ยำวุ้นเส้นอร่อยมากเลยค่ะ
ตอนเช้ากับตอนเย็นบรรยากาศแตกต่างกันไหมครับ
อ่า ตอนเย็น มันยังรู้สึกว่าสนุกไปอีกแบบนึงนะตอนอากาศตอนเย็นเนี่ย คือเราจะได้ เสร็จงาน ได้พักได้กินได้นอน ตื่นเช้ามาเนี่ยกูไม่อยากตื่น กูอยากนอนแต่กูต้องไปแค่นั้นแหละที่มันต่างกัน บ๊ายบายยายเที่ยง
ก็ที่แรกของเช้าวันที่สองแม่ก็ไปกังหันลม ของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต แต่ว่าจริงๆไอ้ทีแรกแม่คิดว่าจะพาพ่อปั่นจักรยาน แต่ตอนนี้แดดมันเปรี้ยงมากอะเรามีทางเลือกคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะพาพ่อปั่นจักรยานเรื่องจักรยานนี่แม่ไม่เคยชอบมานานแล้วมีแต่พ่อจะพาแม่ปั่นจักรยานแต่แม่ไม่ยอมปั่น
ผมเป็นผู้หญิงไงแดดแรงๆอ่ะใช่ไหม มีทางเลือกมี choice อีก choice หนึ่งคือเรานั่งรถกอล์ฟ
อันนี้แหละ
เออ
สวยงาม
สวยกว่าเนาะ
ได้ก็เลยขับรถกอล์ฟเที่ยวสันเขื่อน ของโรงการไฟฟ้า ก็ดีอากาศดีสวยวิวสวยมากถึงแม้จะแดดแรงหน่อยนะแต่ว่าด้วยความที่มันมีลมเย็นมาปะทะมันก็เลยสบายสบาย
นี่เมื่อกี้ตอนเรามาลงจากรถ
เฮ้ยลบหน่อย
มาเรียนรู้กันสักหน่อยสิ อะไรนะเขาจะสร้างอะไรแล้วนะ อนาคตข้างหน้า
สกายวอล์ก
สกายวอล์ก กระเช้าที่เขื่อนขึ้นมาเขายายเที่ยง
เขื่อน
แม่จะได้เออ
พ่อจะอยู่ทันไหม
<laughs> เป็นประโยค เป็นประโยคที่ถามพร้อมกัน
ประโยค
มาอีกรอบไม่ต้องขับรถขึ้นแล้ว
อ่ามาวีลแชร์
วีลแชร์
<laughs>
ถ้านั่งวีลแชร์จะเที่ยวไหม
เที่ยว
เที่ยวเนาะ
<laughs> สวยดีนะแต่อยากอยากได้กังหันไว้ไว้ที่บ้านสักอันนะ
คู่แม่เนี่ยนะ ถ้าใครใครไปก่อนเนี่ย ถือว่าโชคดี เพราะว่าคนที่อยู่เนี่ยจะเฉา ถ้าถามแม่เนี่ย แม่ก็อยากไปก่อน ก็ถือว่าเราโชคดีไง
ที่แย่งกันไปก่อนที่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขาทำให้พ่อหมด แล้วเราเกิดความเคยชินเคยตัวแล้วเราก็แบบเฮ้ยถ้าเขาไปแล้วไปก่อนเราเนี่ย ชีวิตเราจะเป็นยังไงวะว้าเหวชิบหายเลย
ต่อไปเราก็จะลงจากเขายายเที่ยง เพื่อที่จะไปทานอาหารกลางวัน อาหารกลางวันวันนี้เราก็จะไปทานแถว มวกเหล็กไปทานร้านที่ชื่อว่าจิตตัง จะเป็นของหลานที่รู้จัก อาหารเขานะ อันนี้แม่พูดตรงๆนะ อาหารเขาเนี่ยถูกปาก เขามีจุดขาย เขาปลูกผักเอง ผักออร์แกนิก แม้กระทั่งข้าวเนี่ย เชื่อไหมว่าข้าวหอมมะลิหอมมากอะ เนื้อหมูที่เขาไปไปสรรหามาก็คือเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติ เมื่อคืนเรากินหมูกระทะแล้วไง พอมื้อต่อมาเนี่ยขอแบบว่าเป็นพวกออร์แกนิกไง เราจะรู้สึกว่าเออยังไงก็สุขภาพไงไม่ผิด <laughs> balance กัน
balance บอกว่าที่นี่ของดีของดีของดีจริงๆ ก็เลยอยากจะพาทุกๆคนที่เรารู้จักให้มาชิม ก็เลยได้พามา พาทีมงานเรามาทานกันนะ แล้ว ทีมงานว่าไงบ้างล่ะครับ
อร่อยครับ
อ่า
ของที่แบบดีๆอ่ะสถานที่ท่องเที่ยวดีๆหรือร้านอาหารที่มันอร่อยอ่ะ เรา มันอาจจะไม่ต้องไปไกลก็ได้
เขายายเที่ยงนี่เป็นที่ที่พ่อไม่เคยมองถึงเลยนะแล้วพ่อก็ได้มาแล้วพ่อถึงได้รู้ว่า อย่าเพิ่งไปมองข้ามของใกล้ตัว เพราะยังมีสถานที่ดีๆเยอะ
ไปเที่ยวกันบ้างเนี่ยอย่ารอให้ไม่มีแรง พาคนที่เรารักไป แล้วเราจะรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นทริปใกล้หรือไกลเงี้ยมันมีความสุขนะ คือมันสุขแบบที่เวลาคุณแบบ มีทุกข์ หรือ นึกถึงเมื่อไหร่อ่ะก็ต้องนั่งอมยิ้มอ่ะ อ่า
ยังไง ก็รักเธอยายแก่ ผมของเธอจะงอกจะขาว ไม่เป็นไร ก็รักเธอยายแก่ บอกเอาไว้ วันนั้นฉันก็แก่